ประโยชน์ของกล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม และกล้วยไข่ มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเหลือหลาย รากของมันแก้ปวดฟันพลันมะลาย อีกโรคร้ายช่วยป้องกันฟันผุจริง กล้วยนั้นดีมีแคลเซียมและโปรตีน วิตามินใครทานได้สุขใจยิ่ง โลหิตจางเบาบางอย่างแท้จริง กลิ่นปากปิ๊งยิ่งหายผ่อนคลายดี ลำต้นกล้วยช่วยดูดซึ่งสารพิษ ที่มาติดกระเพาะของเรานี้ อันใบดอกขอบอกช่วยอย่างดี พุพองนี้สมานแผลหายเร็วไว ยางของกล้วยช่วยรักษาโรคกระเพาะ ช่วยดูดเคาะแผลสดในลำไส้ ผลของมันทำอาหารคาวหวานได้ ช่วยทำให้ไร้โรคาอารมณ์ดี อันใบตอกดอกกล้วยมีคุณค่า เพิ่มราคาอาหารอันเปรมปรี ชุบแป้งทอดแก้มผัดไทยได้ผลดี คือหัวปลีมีคุณค่าราคาคน กาบใบกล้วยช่วยรักษาแก้ผมร่วง ช่วยติดยวงเส้นผมให้คงทน อีกใบกล้วยช่วยประดิษฐ์สิ่งคิดค้น สรรพคุณเหลือล้นเพิ่มผลเอ่ย